เดียว
ในขณะที่สามีไปขุดดิน ภรรยาเป็นยังไงครับ เมามันอยู่กับมะม่วง มะม่วงจากต้นเราเองนะ
อร่อยมาก
อร่อยมาก ปลอดสารอีกต่างหาก ลมเย็นสบายมากนะครับวันนี้ แต่ตอนกลางวัน ร้อนตับแทบจะแลบ นี้เรา วันที่อะไรนะวันนี้ ยี่สิบสาม ยี่สิบสามมีนา ร้อนอยู่กับกลางเดือนเมษาเลยเหมือนกันกับกลางเดือนเมษา ปลูกผักไว้อยู่สามสี่อย่างนะไม่รู้ว่าจะได้กินหรือเปล่า มีแตงกวา ถั่วฝักยาว มะเขือเทศ มะเขือเทศนี่ทั้ง มะเขือเปรี้ยวด้วยนะครับ สองแบบเลย ปลูกไว้ปลูกไว้แจกนะ มาแล้วก็ไม่ค่อยอยากกลับ กล้วยหักมุกนะนี่ ใกล้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปบ่มสุกแล้วก็จะไป ย่างเนาะย่างแล้วก็ แจกครับ นี่เราปลูก ทานตะวันไว้นะครับ ไม่รู้ว่าจะโตหรือเปล่า รอบที่แล้วโตมั้งแต่ว่าดอกเล็ก ร้านเขาเลยเคลมมาให้ใหม่ครับ เนี่ย นี่องุ่นนะฮะ ลองปลูกในกระถางดูนะครับ ถ้ามันงามจะไปทำซุ้มไว้หน้าบ้านนะครับ เป็นซุ้มองุ่น เราได้ น่าจะได้ทำส้มตำกันแล้วในเร็วนี้นะครับ มีคนอยากลองฝีมือนะ ชอบโม้ว่าทำส้มตำอร่อย ไม่รู้จะเป็นยังไงครับ นี่ฝรั่ง เฟิร์นหงมี่นะครับ อันนี้ไม่ได้ห่อไม่รู้จะได้กินหรือเปล่านะ แมงวันทองมันเยอะแถวนี้นะ เจาะอย่างเดียว นี่มะม่วงภรรยาผมนะนี่ ดูทำไมถึงรู้ว่าเป็นภรรยาเรา นี่ครับ นี่นี่นี่ไฮไลท์ในตรงนี้ มันมีนอด้วยครับ มะม่วงภรรยาผมเอง นี่ถืออาหารปลาด้วย เดี๋ยวให้อาหารปลาต่อ อากาศยามเย็นนะครับ เป็นไงเสียงนกครับ นี่น้ำตกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำใหม่นะครับ ทำให้มันกักน้ำได้เยอะกว่านี้นะครับ มันกักน้ำได้เยอะกว่านี้ มันน้ำเป็นน้ำตกจริงๆนะครับ นี่มันยังย่อมอยู่นะ เดินแล้วก็เดิน ภรรยาเดินไปรอบนะอันนี้เราเดินมั่ง นี่มะม่วง แอปเปิ้ลมะม่วงแอปเปิ้ลนะ อันนี้มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองครับ ท่านสรวิทย์มาปลูกไว้กับท่านสุไลมานนะ ออกลูกดกมาก ที่ที่แล้วไปแจกเข่งหนึ่งแล้วนะ มะม่วง มะม่วง แก้วขมิ้นนะครับ แจกไปเข่งนึงลูกน้อง ตัวลูกนี้ฮะ ใหญ่โตมโหฬารเต็มกำมือ นี่ชมพู่นะครับ เอาห่อไว้เท่านี้นะครับ ถุงหมด เมื่อวันลองมาเด็ดกินแล้ว หวานฉ่ำนะครับ ฉ่ำใครอยากกินก็มาเด็ดเอานะครับ ผมไม่ไม่เด็ดไปให้นะ อยากให้คนมาเที่ยวบ้าน เหงา อันนี้ชมพู่มะเหมี่ยวนะครับ พี่ชายให้มานะครับ ท่านประสิทธิ์แสงสุขนะครับ ให้มาเราก็จะขุนให้ โตนะครับ อากาศบ้านเรานะครับลมเย็นนะครับเย็นตอนเย็น ลมเย็นมากนะครับ สังเกตจากธงชาตินะครับดูปลิวสะบัดนะครับ ทำงานมาทั้งอาทิตย์ ก็ วันพักผ่อนสักวันสองวันก็เหมือนไม่ได้พักผ่อนครับ คุยกับต้นไม้ก็น่าจะสบายใจกว่า อยู่สังคมแบบนี้ก็ต้องอดทนนะ นี่ดีกว่า มะม่วงโบราณนะครับมะม่วงทองดำนะครับ ทองดำนะครับได้สิบกว่าลูก สิบกว่าลูก ไม่รู้รสชาติจะเป็นไงเพิ่งออกรอบแรก อันนี้ก็จะอยู่มืดๆนะนี่ชวนชม คุณแม่นะครับ ไม่ได้มาด้วยนะครับผ่าหัวเข่ายังไม่หายนะ นี่ฮะ โทรไปหา ถามอย่างเดียวเลยชวนชมเป็นยังไงบ้าง ชวนชมเป็นยังไงบ้าง อ้าว เจ้าของบ้านเดินมานี่แหละ ผมก็เหนื่อยมากครับเจ้าของบ้าน ผมก็ชอบเอาเมียมาลำบาก เดี๋ยวจะบิ้วใหม่ครับตรงนี้ เอ่อน้องๆก็คงจะมาช่วยครับเดี๋ยวช่วงสงกรานต์หยุดเยอะๆก็ค่อยมาทำกันนะครับ มีเชอร์รี่นะไม่ออกนะไม่ออกเลยออกมาปะปลายก็ได้ชิมไปบ้างแล้วนะครับรสชาติดีแต่ ออกไม่เยอะนะ อันนี้ไฮไลท์ล้นเลยอันนี้แหละครับที่ไปแจกเข่งหนึ่ง เข่งหนึ่งอะ ยังไม่หมดเลยนะฮะ มีต้องเอาไม้ค้ำไว้เนี่ยครับไม่งั้นกิ่งหัก นี่ก็มะยม มะยมหวานนะ มะยมหวาน เราปลูกเป็นคู่เลย เป็นแฝด ก็ไม่รู้จะได้กินเมื่อไหร่เหมือนกันนะ แต่ก็ต้องปลูก ปลูกไว้เยอะ ดูดอกเข็มต้นดอกนี้นะ นี่เต็มมือนะ ฝีมือคุณแม่หม่อมหลวงนลับปลูกไว้ มีมะพร้าวคุณสว่างตะเพียนทองนะครับ กับพี่โต้งธนพันธ์นะครับ ขนมาให้มะพร้าว <laughs> สมัยซื้อที่ใหม่ๆ เราก็ปลูกไปให้รอบนะครับ ปลูกให้รอบเลย อันนี้ อันนี้ของพี่โต้งธนพันธ์นะครับ อันนู้นขนคุณสว่าง อันนี้ของหม่อม หม่อมหญิงอรุณครับ กล้วยครับ ปีเป็นปีที่ตกแต่งนะครับ สวยงามนะครับ เอามาหน่อเดียวเองเต็มไปหมดแล้วครับตอนนี้ กล้วยเยอะมากนะ กล้วยประมาณสิบกว่าเครือ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะได้สักสองสามเครือ น่าจะได้สองสามเครือ นี่ขา ขา มีครบครับแต่ซื้อครับ <laughs> ขี้เกียจขุด นี่ นี่ก็อีกเครือนะครับ กล้วยน้ำว้า ปากช่องห้าศูนย์นะ เราสั่งพันธุ์จากโคราชนะครับ นี่ก็ซ่อนอยู่นะ ซ่อนอยู่ ซ่อนจนเจ้าของไม่เห็นครับบางที เพื่อนบ้านต้องมาบอก วันนี้เพื่อนบ้านไม่มาครับ เราก็เหงาไปนะ อันนี้อะโวคาโดนะครับ อะโวคาโด โตนะ อะโวคาโด หน่อไม้ก่อนนี้ยังไม่ได้นะ โตไม่ทันมองครับ กลายเป็นลำไผ่ไปหมดแล้ว ดูพระอาทิตย์ใกล้จะลับขอบฟ้า เจาะไปแตะขอบฟ้าน่าจะไปไม่ถึงแล้วครับ ชั่วโมงนี้ มีหมดนะครับ นี่ก็ชะอมนะครับ ชะอมเนาะ ชะอม ชะอมไร้หนาม หม่อมแม่อีกให้มาปลูก ให้มาปลูกไว้ คลองหลังบ้านเราเลยครับ ไร่อ้อยก็ตัดหมดแล้วนะครับ ดูลม เย็นมากครับตรงนี้ โอ้โห สุดเลยไม่อยากกลับบ้านเลย อันนี้พริกไทยจากเมืองน่านนะครับนี่ พริกไทยจากเมืองน่าน เอาปลูกไว้นะครับไม่น่าไม่ค่อยได้โดนแดดนะครับ น้องนุกับ น้องพี่จงนะครับ ให้มา กับฝรั่งนะครับกิมจู ตรงนี้ไม่ค่อยอร่อยนะเดี๋ยวต้องเอาปุ๋ยมาเติมหน่อย มันไม่หวาน รอบสวนพอดีนะ วนกลับมาเจอกล้วยหักมุกแล้วนะครับแสดงว่าเราครบหนึ่งรอบแล้ว กล้วยหักมุก อ๋อนี่หน่อไม้นะครับไม้แฝดนะนี่เดี๋ยวอาทิตย์หน้าค่อยตัด จองมาได้เลยนะใครจะ เอฟ เอฟ มาเลยนะครับ แต่ไม่เจ็บนะไม่ เอฟ นะจองฟรีครับ ใครอยากได้บอก หน่อไม้ นี่กล้วยหอมนะครับ กล้วยหอมแอบอยู่นี่นะครับ หวีไม่ค่อยใหญ่นะแต่โอ้โหเนื้อแน่นตึบ นี่กะเพรานะฮะกะเพรา โอเคเดี๋ยวเราคงจบกันเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับ อันนี้หักมุกอีกต้นหนึ่งนะครับอันนี้เครือใหญ่มาก ยังไม่แก่นะ ไม่แก่ ยังไม่แก่เท่าเมียผมนะเมียผมแก่กว่า เดี๋ยวปล่อยคลิปนี้ไปก็คงจะ สนุกสนานนะครับภรรยาคงจะมายินดีปรีดากับเราด้วย นะเพราะ พาดพิงไปหลายดอก อันนี้ก็เฟิ่นหงมี่นะ เต็มต้นเลยนะครับ ใครอยากกินมาเด็ดเอาเองนะผมไม่เอาไปแจกนะนี่นะครับ ต้นเล็กๆนะต้นละสามร้อยนะต้นเล็กๆนี่โตแล้วนะครับ ก็ลาไปด้วยดอกกุหลาบนี้แล้วกันนะครับ อยู่โชว์ความงามอยู่ด้านหลังดีกว่านะครับ เราไปโชว์ความงามอยู่หน้าด้านหน้าแล้วมันเจ็บ มันเจ็บแต่บอกใครไม่ได้นะ เราจะเก็บไว้ในใจ ครับลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ